อ่ะโอ้ย สวย อ้า อ๋อ โอ้โหยิงไม่โดนเลย reflex กูคนแก่จะชัดเลย หลังจากที่ผมเล่นมาแล้ว สามสี่ วันก็ไม่มีทีท่าว่าจะเล่นเก่งขึ้นเลยนะครับนอกจากไปแอบตุยเขา ก็ <laughs> เหนื่อยตัวเองว่ะมาวันนี้ขออีกสักหน่อยแล้วกันจะได้ที่หนึ่งแบบคลิปที่แล้วหรือเปล่าวะไม่น่าจะได้หรอกจะบ้าตายเกมนี้แบบเล่นโคตรยากแล้วเป็น map มิราม่าแบบนี้นี่แบบมีแต่คนเล่นตึงๆทั้งนั้นอ่ะตายแล้วตอนนี้ผมจะแอบอย่างเดียวแต่คลิปนี้จบแล้วไม่ทำแล้ว พับจี ไปเล่น Free Fire ดีกว่าวะง่ายกว่าเยอะที่ที่ปลอดภัยมันจะเป็นที่ที่อันตราย โหมีคนลงด้วยอ่าเราจะเป็นเหมือนคลิปที่แล้วแน่เลยวะไปไปไปปืนปืนปืน โอ้ลูกซอง โอ้ย ประตูแตกเลยฮะจังหวะนี้มาดิใครเข้ามาโดนลูกซองกูยัดอะ เฮ้ยมันซูมไม่ได้อะ บอทโอ้โหเอ้ยตกใจหมดนึกว่าคนอย่างไรอันนี้คนมาแล้วกระโดดหน้าต่างออกมาแล้วแคมป์ฮะเจอเจอเจอ เฮ้ยปืนนี่ยังกูมองไม่เห็นเลย โอ้โหเพิ่งจะเจอ red dot แล้วไอ้ตัวข้างหลังเราที่มันลงเมืองไอ้บ้านหลังเนี้ยมันไปไหนหรอวะแล้วปืนนี้แบบปืนที่สเปรย์โคตรยากอะแล้วกูได้โอ้แต่ภาพสวยดีชอบ smoke ก่อนเพื่อความชัวร์โอเค ปืนนี่มา สวยครับพี่น้อง โอเคเฮ้ยชุดแม่งเท่ว่ะสีชมพูเลย ไปแล้วจ้าคนยิงกันข้างหน้าตรงไหนวะอ๋อนี่ไง โอ้โหตาเราก็คมเกิน โอ้ยยิงไงให้โดนวะ เฮ้ยโดนวะ โอ้ยิงไงให้โดนวะ กระสุนอย่างย้อยอะทุกคนเห็นปะ อ๋อโดนโดนโดน โดนอีกเม็ดนึงขาดอีกเม็ดเดียวขาดอีกเม็ดเดียว อยู่นิ่งๆดิเฮ้ย โอ้มันไม่อยู่นิ่งๆเลยอ่ะ มันยิงกับมึงอยู่นี่แหละอ่ะ โอ้โหเม็ดเดียวสุนก็จะหมดหาฟาร์มต่อดีกว่าวะอันนี้เราอยู่ในวงใช่ไหมเนี่ยโอ้ยโชคดีว่ะอยู่ในวง อ้าวเจอเว้ยเฮ้ย แม่งเอ้ย อ้าว
Nope.
โอ้ยดีนะมันเป็นบอท โอ้แล้วยังกูคุมปืนไม่อยู่เลยยัดแม่ จะบ้าตายแล้วเจอคนกูแตกของเราก็เยอะอยู่แล้วเราจะมาฟาร์มมาทำไมวะ ฮะ ไม่ทันได้สังเกตเสียงมาจากทางไหนวะ Nope. โอ้โหติดติดแต่ติดติดติดเลยอ่ะ มันก็หลบหน่อยเฮ้อะ อืมหลบละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังใจเย็น คนแน่ๆ คนไม่ก็บอดโอ้โหเกาะสามเสียดายว่ะ มีคนสโมกแถวนี้เจอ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  แม่งบ้านหลังนั้นอีกละข้างหน้านี่เอง โอ้โหสเปรย์กูจะรู้อ่ะ ต้องไปซ้อมมาอีกละดีนะมันไม่เห็นอันนี้คนแน่นอนครับมันสโมกแล้วก็โดดออกมามันยืนโยกอะไรอยู่ตรงนี้วะส่วนเขียวเอ้ยดีมาก นี่ผมจะอยู่เมืองนี้ทั้งคลิปเลยไหมเนี่ยทั้งเกมด้วยล่ะวงมันน่าจะจบตรงนี้ละ โชคอะไรจะดีขนาดนั้นวะโอ้วงไปแล้ววงไปจากเราแล้ว วงไปยิงกันอยู่ไหนนักหนาวะมองไม่เห็นเลยวะ ข้างหน้าก็มี มันไม่เห็นเราใช่ไหม <coughs> มันน่าจะเห็นเราแล้วล่ะ ไม่เห็นวะ ขอเอาดีกว่าชัวร์กว่า สวย ชิบหายแล้วอีกตัวนึงเห็น อยากเข้าวงอ่ะ โอ้โห ชิบหายแล้วกูแตก ยังเว้ย ไม่โดนเว้ย ไม่โดนเว้ย ไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ย เอาไหมจะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะเพื่อน วิ่งไปโดนมันแดกแน่เลยวะ ไปก่อนละ โหยวงมันจะหนีกูทำไมวะ โอ้ยอุ๊อ๋อกูเห็นแล้วบนหลังคามันขึ้นไปยังไงอ่ะอ๋อ โอ้พี่ก็เกิน ไม่คิดว่ามันจะขึ้นบนหลังคาได้ ดูดิ ง่ายจ้า ผมว่าผมไม่เหมาะกับการทำคลิปเกม พับจี ว่ะ ถ้าเอาไปทำเล่นๆได้อยู่ <laughs> แต่ถ้าเล่นจริงจังอะไม่ไหวว่ะทุกคน <laughs> ก็คลิปนี้ก็ได้แค่นี้นะครับผมต้องอำลาวงการ พับจี แล้วล่ะเออเป็นอะไรไปเนี่ยว่าว่ามาแล้วครับผมทุกคน ก็คิดว่าผมไม่น่าจะเหมาะกับ พับจี นะเพราะว่าต้องใช้ ไอ คิว ที่เยอะแล้วก็ความอดทนที่สูง <laughs> แล้วอีกอย่างปืนซื้อสไปโคตรยากเลยอ่ะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ